ก่อนเพราะว่าวันนี้ประธานฮ่างเซอร์ไพรส์มากเลยเอาหลับตาหลับตาครับเอาหลับตานะเดี๋ยวค่อยลืมเด้อเดี๋ยวค่อยลืมเด้อครับอันหนึ่งสองสามนะครับนี่ครับ
ครับ นี่ Happy birthday กูไม่อยู่แล้วงาน
Happy birthday to you ครับ
นี่ มึงจะคุยอะไรงอก ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับฟาร์มลุงโทนี่นะครับผมมากับหมูหยองเรซซิ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ เราจะมาแกล้งลุงโทนี่กันนะครับ
แมน
บุกบ้านลุงโทนี่ที่จริงลุงโทนี่นี่ ในคลิปกับตัวจริงนี่ คนละแบบกันนะแกใจดี
คนละแบบกันแกเป็นคนใจดีแกเป็นคนใจดีมาก
แต่ผมไม่กลัวเราดูสิดู
โอ้โหลายอุ้ย
แดน 8สักที่แดน8
ขึ้นเลยขึ้นเลยอ่ะระยิบระยับ
ไม่กลัวแค่ลุงโทนี่
บ่
นี่เลย
ว่าตบหรือยัง
นี่
โอ้ยหาไอ้บ้า
อย่างนี้เลย เอาเราเอาแบบไหนไปแกล้งแบบไหนให้แกแบบโกรธที่สุด
นึกคอนเทนต์นะเธอโอ้ยแล้ว
ฮะ เอายัง
เต็มคาราเบล
อุ้ย
นี่
นี่แหละ
เราแก๊งขี้ควายเราอย่าให้เสียดิ
แก๊ง เราจะเป็นแก๊งขี้ควายนะ
แก๊งขี้ควาย
เปลี่ยนจากหมูหยองเลสซิ่งเป็นหมูหยองขี้ควายแห้ง
ใช่ถูกต้องอุ้ย
ไอ้บ้า
เอาก็มา
เอามาตักดู
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแกไม่เห็นไม่ใช่รถแกมาหรอนะ นี่
เต็มคาราเบลของขวัญ
ของขวัญวันเกิดเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิด
วันเกิดเรา เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์วันเกิดแก
นี่เต็มคาราเบล
ปิดฝาปิดฝาปิดฝา
เค้กอะไรพูดถึงก็เหมือน
ปิดฝาปิดฝามา
เหม็นแฉะ
ไปดูกันนี่
ไหน
อยู่นี่
เฮ้าโอ้ยคอปเตอร์มา อ๋อบอแมน รถไถ นี่
นี่
เรา
โอ้ย
เอิญเฮาเราเอิญเฮานี่
นี่ อย่ามาชี้หน้ากูนะ
สีหน้าดิ
อย่า ใจเย็น
ตบให้ด้วยชี้หน้า
อันนี้เป็นแค่รูปภาพ
ทรงเดช
ต้องตบจริงเลย
ฮะ
ตบจริงเลย
ตบจริงจังสิบ่
ตบจริงเลย
จังสิบ่
นี่
นี่ยุงก่อยเอากินยากันยุงไปก่อน
เอานี่ ยากันยุง ยากันยุง
เอากินยายุงไปก่อน
แม่ผมมาลูกน้องยามเยิมไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เขาย่านบารมีเขามันสูงสุดเฮ้ยนี่มันอีหยังเนี่ย
เขาย่าน เอา ฟาร์มกบบ่เนี่ยนี่อย่างวะมึงดู
ฮะ ไอ้
เอา
วู้ประธานกบเต็มเลย เยอะละ
โอ้ กบลุงโทนี่
รักต้องรักอย่างเดียว
รักได้ไง
ฮะ
เอายากันยุงมาเบื่อ เอายากันยุงมาเบื่อ
เอายากันยุงมาเบื่อ
ยากันยุงมาเบื่อเลย
บอสโคตรหลายเลยพี่น้องพูดนะ บอสมีตัวเอเป็ดอยู่นะ โอ้
อะไรฮะ
ไล่กบครับ โอ้
ไล่กบ
บอกปานอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว โอ้
เอา
ไป
ใครมาเอาตำนี่ตำไม่ตำ
ยัง อีกเอาตามมานี่
ไม่มีแล้ว
เร็วเร็วเร็วมานี่เร็วงานวันเกิดเรางานวันเกิดเรา
เราจะเซอร์ไพรส์งานวันเกิดลุงโทนี่
มานี่ ไปเซอร์ไพรส์นี่
นี่
เค้กเอาเค้ก
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล ไปหาเราอยู่ไสล่ะ ลุง
โอ้ย
บอก
ผมไม่กลัวหรอกตะโกนเลย
ลุงเว้ย
ใจเย็น
ฮะ ผมก็บอกว่าบกลัวนะ
ไม่ได้กลัว ไม่กลัว เราแบบนิ่งๆก่อน
ลุง เฮ้ยก็ยังเงียบแบบไปไหนกันเบิดเลย ลุงเว้ย ลุงไปไหนวะ
โทนี่เพื่อนดีกู
ฮะ
โทนี่เพื่อน
ก็ยังบอกดัง
นี่ยกว่าข้าจะว่าดังเดี๋ยวแกอยู่นี่นี่
โทนี่เพื่อนมาสั่นวะ
เดี๋ยวผมบ้าจีแล้วผมบ้าจี
อ๋อนี่เด้
เฮ้ย เอาลุงสวัสดีครับผม
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่บางหันซี่สิตบ
เฮ้ยใครจะมาตบ
โน้ไม่ได้ตบนะ
เขานับถือกัน
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ผมพาประธานมาเยี่ยมมายามมาเล่นน้
เอา ครับ
ประธานห้าง
ำประธานห้างประธานห้าง
ครับผม
แต่เราเป็นคนบาจีแล้วผมจะบอกไปก่อนเราเป็นคนบาจี
เอาเป็นคนบาจี้
ครับ ครับผมบาจี
ครับแล้วนี่ผมนี่
อันนี้เป็น character คนดังมาไหม
แมน
ครับแมน
เป็นคนบาจี้
บาจี้เลยครับ
แมนจ้ะ
ดีนะคนบาจี้เนี่ยมันมี character ให้เล่นหลายอย่าง
เพราะว่าผมก็ยังสีแนะนำอย่างไรผมก็เลยบอกสวัสดีครับพี่ก่อนนะ
ครับ ครับ พี่อะไรแก่พอตายมึงจะมาเรียกพี่นี่
นะ เอา
บาปนรกกินกระบาลหรอก
ก็ต้องเอินยังไง
ครับครับ เขาเรียกเอ้ยไอ้มั่ว ไอ้มึงจะมาจี้กูทำไม
เอ้าก็บอกว่า
เรียกลุงก็ได้
อ๋อเรียกลุงครับขอโทษครับเรียกลุงเนาะเรียกลุงเนาะ
เรียกลุงก็ได้ พ่อมึงยังไงเนี่ยไอ้จอมมึงจะมาจี้กูทำไม
เอาก็ ต้องตี
ต้องขอโทษลุงนะครับนี่มีของขวัญวันเกิดมาให้ครับนี่แก
ของขวัญวันเกิดไหม
ว่า
ใจดี
เอาดอก
ไม่แกใจดีหน้ากล้องกับหลังกล้อง
ของขวัญวันเกิด ก่อนเพราะว่าวันนี้ประธานห้างเซอร์ไพรส์มากเลยเอาหลับตาหลับตาครับเอาหลับตานะเดี๋ยวค่อยลืมเด้อเดี๋ยวค่อยลืมเด้อครับอันหนึ่งสองสามนะครับนี่ครับ
ครับ นี่ Happy birthday กูไม่อยู่แล้วงาน
Happy birthday to you ครับ
นี่ ว้าว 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 มาพี่มาพี่
ไปเลยตัวไปเลย
มาเลย
มาเลยไม่
มาเลยมาเลยไม่เคยกลัวเลยมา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 เลย
ฟ้าออกไปจากฟาร์มกูอย่ามาอีก
มานี่เลย
อย่า
มาย่ามไดซิบหายเหมือนโคตรแม่มึงเอ้ย
เฮ้ย ไม่มีอะไรลุง
ฟ้าวหนี
ลุงหยอกหยอกหยอก
หยอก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 กันซื้อหยอกกันซื้อ
หยอกเฉยๆหยอกเฉยๆ
ฟ้าวหนี
งอก
อย่ามาช่วยกู
เว้ยงอก
ไปมา ฟ้าวไป โคตรแม่มึงเอ้ย ฟ้าวหนีฟ้าวออกจากฟาร์มกูไปเลย อย่าเข้ามาอีกมาย่ามไหนสิบหาย่ามนั้นโคตรแม่ง อย่าไปติดตามมันเด้อ อย่าไปติดตามมัน จักเป็นเหตุคลิปอีหยังบักหมูหยองกับแต่งรถ ว่างยาเดี๋ยวก็ซอมเดี๋ยวก็ซอม บักประธานฮ่างเฮ็ดคลิปปัญญาอ่อนใส่เสียกระสอบบ้านพองบ่ผ้าใส่เสียกระสอบจ้างมันตัดอหย่างสุกกระเบิง เศร้าติดตามมัน โคตรแม่งมาติดตามกูเพีย ไม่อยากจะคุย นะ ที่ดื่มเนี่ย ต้องระดับบลูเท่านั้น ว่าอยากพากน้อง เกือบคู่ละหมื่น ทายแล้วมึงไปทายคอกงัวเลยเด้อ หัวเป็นทองคำ รั้วทองคำล่าสุดสั่งแอร์มิตซู
เขาลักเกือบไปแล้วคุณน่ะเขาลักเกือบไปแล้วคุณน่ะ
บักหยอง บักสันดานนี่แต่งรถก็ได้เงินหลายแล้วมึงสิลาเกือบกูเอง
เอ้าว่าครูเป็นหมื่นมาแม่นบ่
แต่งก็ได้เป็นโบย ยังสิมาลาเกือบกูอีกอยู่บักภาคมึงเอ้ย
เกือบยังก็ยังเหม็นแท้
ร้านแต่งน่ะมันจะไปดมเกือบมึงเบิงสมองมัน มึงเบิงสมองซ้ำเนี่ย ไปดมเกือบบ้านพองผ้าดมเกือบบอก โอ้ยสัวซ้ำหมาเนาะอัน ของแมนล่ะมันเปิดร้านรถอูรถ มาดมเกือบกูละเงืดหลายเปิดเพื่อหี โอ้ย อุกอังเอาอังในมโน กูจักสิล่ำก่อนไดสู่ฟัง
เกือบกูเนี่ยนะหมื่นนึงอ่ะ อู้ไปรถเกิดไปสิเหม็นกับเหม็น
นั่น
กลับบ้านแล้ว
ไปหยองมึงเฝ้าออกไปรถมึงเด้อมึงเฝ้าเอาออกไปจากฟาร์มกูเด้อคันบอออกไปกูเผาเด้อ เดี๋ยวรอบหน้าบักประธานฮ่างมาสิพานไปเบิงดอฟฟิน มึงหูจักบอกคำว่าดอฟฟินบักประธานฮ่างมาดิ
มึงจะคุยอะไรงอก
มันยังมาวายกูอีกอยู่ เศร้าพ่อ กูเมื่อยเอาละ